กฎแห่งกรรมเรื่อง ธรรมะสุขใจไม่กระต่องกระแต่ง เมื่อครั้งที่ดิฉันเป็นเด็กเล็ก ได้ไปวัดกับอาม่าเป็นประจำ และเห็นแต่คนเฒ่าคนแก่ หิ้วตะกร้าหิ้วบินโตจูงเด็กไปทำบุญกัน ก็คิดว่ามีแต่คนแก่กับเด็กเท่านั้นหรือที่ไปวัด แล้วผู้ใหญ่คนหนุ่มสาวไปไหนกันหมด เมื่อโตขึ้นมาดิฉันมีครอบครัวจึงได้รู้ว่า เขาห่วงทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องและครอบครัวกัน เพราะตัวเราเองก็คิดอย่างนี้เหมือนกัน เรามักจะหาเหตุผลต่างๆนานา ที่จะไม่อยากไปวัดในตอนนั้น เราจะไปวัดก็เพียงเพื่อไปทำบุญเลี้ยงพระ ไปงานบวชไปงานศพไปทอดกฐิน และคิดว่าการปฏิบัติธรรมะพระกรรมฐาน น่าจะเป็นกิจของสงฆ์เท่านั้น ชาวบ้านอย่างเราไม่จำเป็นต้องปฏิบัติธรรมะเช่นนั้นก็ได้ จนกระทั่งเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีเพื่อนคนหนึ่งเป็นเพื่อนรักกันมากตั้งแต่สมัยเรียนชั้นประถมด้วยกัน ต่อมาต่างคนก็มีครอบครัว และเพื่อนคนนี้ก็ประสบปัญหาชีวิตในครอบครัวของตนเอง ได้มีความทุกข์แสนสาหัส ที่เกิดจากลูกชายคนเดียวของเขา ไม่ยอมเรียนหนังสือคบเพื่อนที่เกเรเป็นอันธพาล ดิฉันได้แต่ปลอบใจเพื่อน ช่วยอะไรได้ก็ช่วยอย่างเต็มใจ มีคนเอาหนังสือสวดมนต์ของหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมมาให้แก่เธอ แล้วเธอได้อ่านเรื่องอานิสงส์จากการสวดมนต์และการปฏิบัติกรรมฐานว่า พ่อแม่ช่วยลูกได้ เขาอยากไปพบหลวงพ่อจรัญ พอดีวันหนึ่ง ไปทานข้าวใกล้ร้านอาหารนั่นเอง มีร้านขายโทรศัพท์มือถือเขียนป้ายหน้าร้านว่า ศิษย์หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน พวกเราจึงเข้าไปสอบถามทางไปวัดอัมพวันกัน สองสามีภรรยาเจ้าของร้านก็อนุเคราะห์พาไปวัดทันที และได้พบกับหลวงพ่อ หลวงพ่อได้เมตตาสั่งสอนให้เขาสวดมนต์บทพาหุงมหากา และปฏิบัติธรรมะ ได้เจริญพระกรรมฐาน เพื่อนและสามีของเขาก็ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของหลวงพ่ออย่างเคร่งครัด ซึ่งผลของการสวดมนต์และการปฏิบัติธรรมะในครั้งนั้น ได้ทำให้ลูกชายของเธอเป็นคนดีขึ้นได้ในทุกๆด้าน ปัจจุบันนี้ ลูกของเธอมีครอบครัวแล้วช่วยพ่อแม่ทำธุรกิจเป็นอย่างดี ดิฉันก็ดีใจกับเธอด้วย และดิฉันเองก็ไปปฏิบัติธรรมะและได้เจริญพระกรรมฐานกับเขาอีกด้วย จากครั้งแรกที่ดิฉันไปปฏิบัติธรรมะกับเพื่อน ดิฉันไม่ค่อยได้ตั้งใจปฏิบัติเท่าไหร่นัก เพราะต้องตื่นแต่เช้าตีสามตีสี่ไปสวดมนต์ทำวัดเช้า ต้องนั่งสมาธิและเดินจงกรมวันละหลายๆชั่วโมง ทำให้รู้สึกท้อแท้ เพราะเวทนาจะเกิดมากกับตัวดิฉัน จึงได้คิดไปว่า ถ้าไปวัดตอนแก่แบบที่เคยคิดเอาไว้ สังขารจะทนไหวไหมหนอ ในการปฏิบัติธรรมะเจริญพระกรรมฐาน เราต้องพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจไปด้วยกันเสมอ แต่ดิฉันก็ยังไปวัดอีกหลายครั้ง เพราะดิฉันชอบฟังหลวงพ่อท่านสอนธรรมะ เพราะว่าหลวงพ่อจะสั่งสอนญาติโยมในเรื่องต่างๆ หลวงพ่อจะสอนให้พวกเราเอาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ พุทธศาสนาเป็นเรื่องของเหตุและผลแบบธรรมชาติ เป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้ การได้ปฏิบัติธรรมะและเจริญพระกรรมฐานนั้น จะสอนให้ตัวเรามีความเพียร ความอดทน สอนให้มีสติปัญญา ที่จะหาเหตุและผล ต้นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งหลาย แล้วหาทางแก้ไขโดยใช้ปัญญาของตนเองนี่แหละ ดังพุทธภาษิตที่ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งแห่งตน สอนให้เราอยู่กับปัจจุบัน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด การปฏิบัติธรรมเจริญพระกรรมฐาน จะทำให้เข้าใจในเรื่องกฎแห่งกรรมมากยิ่งขึ้น ให้เราได้รู้ว่าทุกคนมีกรรมนำมาให้เกิด เพราะฉะนั้นจึงควรทำแต่ความดี ปัญหาชีวิตที่เกิดขึ้นก็เป็นผลกรรมที่ทุกคนได้กระทำเอาไว้ในอดีตชาตินั่นเอง ต้องมาแบกรับไว้ด้วยชีวิต ไม่มีทางหลบหลีกหนีไปได้ ปัญหาบางอย่างที่แก้ไม่ตกก็เพราะว่าเราต้องชดใช้กรรมเก่าที่ได้กระทำเอาไว้ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมะจึงไม่กล้ากระทำบาปใดๆ ไม่กล้าที่จะทำความชั่วแต่อย่างใด ดิฉันนึกถึงคำสอนของหลวงพ่อที่ท่านได้กล่าวไว้เสมอๆว่า ทำดีต้องอดทน ทำดีต้องลงทุนความลำบาก ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไม่มีใครตายในการปฏิบัติพระกรรมฐาน เมื่อไปวัด ดิฉันจะปิดสวิตช์ตัวเองทั้งหมดทันที หยุดพักเรื่องทำงานทั้งหลายเอาไว้ ตั้งแต่ก้าวเท้าออกจากบ้านเลยทีเดียว ดิฉันจะปิดโทรศัพท์มือถือ จนกว่าจะถึงเวลากลับตามที่ลงทะเบียนไว้ เมื่อกลับมาถึงบ้านก็มาปฏิบัติที่บ้านต่ออีก แต่พอหลายวันผ่านไป ต้องทำงานอยู่กับตารางเวลาทำงานตามปกติ ดิฉันก็เป็นเหมือนที่หลวงพ่อจัดไว้ประเภท กระต่องกระแต่ง ปฏิบัติบ้างไม่ปฏิบัติบ้าง การดำเนินชีวิตที่เป็นปกติมีสุขมีทุกข์บ้างเล็กๆน้อยๆ ดิฉันออกจะติดสุขสบายพอสมควร บางทีก็ปฏิบัติไม่สม่ำเสมอ หลวงพ่อก็เมตตาสั่งสอนไม่ให้เราประมาทในการใช้ชีวิตของตนเอง หลวงพ่อพูดเสมอว่า ใต้ดวงพระอาทิตย์นี้ไม่มีการสูญเสียใดๆ ที่น่าเสียใจเท่ากับการเสียเวลา ทุกเวลานาทีมีค่าเสมอ ไม่ควรหายใจทิ้งให้เสียเวลาเปล่าๆ เมื่อมีโอกาสต้องหากำไรให้กับชีวิตตนเอง การปฏิบัติธรรมเจริญพระกรรมฐาน เป็นการสะสมบุญให้กับตัวตนเอง แล้วจึงเผื่อแผ่ไปให้คนอื่นได้อีกด้วย ดิฉันจึงตั้งใจว่าจะต้องปฏิบัติธรรมะให้สม่ำเสมอให้ได้ในชาตินี้ ดิฉันจึงขอเชิญชวนทุกคนแม้ไม่มีปัญหาในชีวิตครอบครัว ได้ปฏิบัติธรรมกรรมฐานกัน เพราะชีวิตของคนเรานั้นไม่มีอะไรแน่นอน อย่าประมาทว่าอยู่ดีมีสุขแล้วไม่ต้องปฏิบัติก็ได้ ปฏิบัติธรรมเจริญพระกรรมฐานจะดีที่สุด นอกจากจะเป็นบุญกุศลให้แก่ตัวตนเองและครอบครัวแล้ว ยังเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณได้อีกด้วย เพราะดิฉันคิดว่าความดีอกดีใจต่างๆ และที่มีความสุขได้ก็พวกพวกเราได้ปฏิบัติธรรมะสมดังเจตนาที่หลวงพ่อได้ตั้งเอาไว้ ให้งานสร้างคนให้เป็นคนดีมีคุณภาพของหลวงพ่อสัมฤทธิ์ผล ตามสมควรในพระพุทธศาสนาสืบต่อไปนั่นเอง ดิฉันมีความสุขกับครอบครัวที่อบอุ่น มีสามีที่เป็นคนดี และมีลูกๆที่น่ารักทุกคน ลูกสาวจบปริญญาโทจากต่างประเทศ ดูแลกิจการแทนพ่อแม่ ลูกสาวคนที่สองจบปริญญาตรีมหาวิทยาลัยใหญ่ๆในกรุงเทพ ลูกชายคนเล็กกำลังเรียน และกำลังจะสอบเข้าเอนทรานซ์ ดิฉันและสามีก็ทำธุรกิจโรงแรม ธุรกิจก็เจริญรุ่งเรืองดีมาโดยตลอด อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนี้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทำให้พวกเรามีสิ่งคุ้มครองให้กับครอบครัวและตัวดิฉันด้วย ทั้งหมดนั้นเป็นสิ่งที่ดิฉันได้ประสบกับชีวิตและครอบครัวกับเรื่องของการปฏิบัติธรรมะเจริญพระกรรมฐาน จึงขอเอาความดีนี้ยกให้กับท่านผู้ฟังที่ฟังเรื่องของดิฉันนี้ จงเป็นคนที่โชคดีมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวกันทุกคนตลอดกาลนานเทอญ ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ